สิต้องอ่านอ้าว
ก็ที่หนูบอกพี่ใจว่าเมื่อกี้คือ MIT จะแบบมีกิจกรรมอะไรประหลาดๆมากมายใช่ไหมคะ แล้วที่นี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของ MIT ที่ สงวนไว้ <laughs> เฉพาะเด็กที่มันฉลาดฉลาดมาก ก็คือ
มันเอารถไปทำอะไร
เขาเอารถคันนี้เอาขึ้นไปไว้บน
เออเขา เออเขาไม่ใช่มัน
คือกลุ่มเขา คือเราไม่มีใครรู้ว่ากลุ่มแฮกเกอร์เนี่ยเป็นใคร เพราะว่าเขาแบบเป็นคนที่ไม่มีคนรู้จัก
เออ
เขาจะ recruit คน แบบ คนต่อคนเท่านั้น เขาไม่ใช่แบบเป็นใครอยากเข้าก็เข้าได้
ไม่ให้
ไม่ให้คือ เราไอ้รถคันนี้ คือมันขึ้นไปอยู่บนหลังคาโดม อันที่พี่เห็นเมื่อกี้หลังคาโดม10อะ
อ้าวแล้วมาเอาขึ้นไปได้ไง
ใช่ ไม่มีใครรู้ว่ามันขึ้นไปได้ไง
โอ้
ก็คือข้ามคืนเขาเอาขึ้นไปบนนั้น
แล้วเขาก็เอาลงแต่ไม่มีใครทำอะไรเขา
<laughs> เพราะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำไงคะ แล้วปัญหาคือ
แล้วคือเอาลงยังไง
ตอนที่เอาลงเนี่ย คือ MIT ต้องจ่ายเงินเยอะมาก ตอนเอาลง เพราะไม่รู้จะเอาลงยังไง
อ้าว
ก็เลยต้อง
ต้อง
จ้างเฮลิคอปเตอร์มายกลง
โอ้ god
แล้วเจ้าวัวตัวนี้ก็เคยไปอยู่ บนหลังคาเหมือนกัน
แล้วอันเนี้ย
ก็คือเจ้าวัวตัวนี้ที่บอกค่ะก็เคยไปอยู่บนหลังคานั้นเหมือนกันที่สำคัญคือเจ้าวัวตัวนี้มันขโมยมาจากร้านไอศครีม
เออ โอ้
ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำ
แล้วไอ้รถอันเนี้ย อะไรอ๋อเนี่ยเหรอที่ว่ารถเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คืออันเนี้ยค่ะ
ไหนอธิบายดิ
ก็คือเขาเอาขึ้นไปได้ แต่ว่าตำรวจไม่รู้จะเอาลงยังไงเลยต้องไปจ้างเฮลิคอปเตอร์มาเอาลงค่ะ
โอ้ god
ใช้เงินเยอะมาก แล้วมีครั้งหนึ่ง แต่อันนี้เป็นเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า เพิ่งเกิดเมื่อ2-3 ปีที่แล้วเอง คือเด็ก MIT ไปขโมยปืนใหญ่จาก Caltech มา
เอ้าคาวเทคที่
ที่แคลิฟอร์เนียค่ะ
มันเอามาถึงนี่เลย โอ
โดยที่ไม่มีใคร้รู้ แล้วพอ Caltech มันรู้แล้วก็คือแบบเขาต้อง fundraise เพื่อที่จะ
เอากลับไป
<laughs> ต้องเอากลับไป
แล้วอันเนี้ยคือ
หนูอันนี้หนูไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันค่ะ ก็เป็นว่าเขาทำแบบ hack hack สนุกสนาน แต่ว่าคือมันจะมีกฎของการ hack ว่าคือต้องทำอะไรที่ปลอดภัย ต้องบอกวิธีแก้ว่าเป็นยังไง ต้องทำให้สิ่งที่เป็น infrastructure ของโรงเรียนไม่พัง
แล้วไอ้รถนี่ขึ้นไปกี่ปีแล้วเนี่ย
หนูว่า อันนี้เขาไม่ได้บอก ไม่แน่ใจเขาไม่ได้บอกปีอะค่ะ ว่าเขาขึ้นไปปีไหนอะแต่คือมันเป็นปีก่อนที่หนูจะมา
โอ้ god
ค่ะเคยมีอะไร
และอันนี้มันให้เกี่ยวอะไรนะ
แล้วก็ มี เมื่อตอน ที่เขา remember 911 ค่ะ
เออ
เขาก็เอารถดับเพลิงขึ้นไปไว้บนนั้นเลย แต่ว่าคือมัน
ไอ้โดมมันไม่พังนะ
ไม่พัง แต่อันนั้นคือมันไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ตรงที่มันไม่ใช่รถจริงไงคะ คืออันนี้เจ๋งตรงที่มันเป็นรถ
อ๋อ ไอ้คือคันนั้นใช่ไหมที่เราหยิบมาใช่
ค่ะ มันเป็นรถจริง แล้วเป็นรถของ MIT Police
โอ้
<laughs> ที่เด็กไปขโมยมา เป็นรถของตำรวจ
โอ้